ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ครับมีกล่องพัสดุส่งมานะฮะ ส่งมาให้ผมนะฮะ คือผมสั่งพระนะฮะ สั่งเช่าบูชาพระมานะฮะ ไปรษณีย์เพิ่งมาถึงนะฮะ มาถึงนะ เดี๋ยวจะทำการแกะกล่องไปพร้อมๆกันนะฮะ นี่ฮะ ขอตั้งกล้องก่อน นี่นะครับ ตอนนี้ อันนี้เช่าบูชามานะ ก็เห็น ในกลุ่มนะครับ ก็เลยเช่าบูชามานะ สั่งมานะครับ เจ้าของพระก็เลยส่งมาให้ผมนะ ใช้กรรไกรนะฮะ ฮะ องค์พระนะฮะ นะฮะ องค์พระ อยู่ในกล่องแบบนี้ฮะ ส่งแบบนี้มานะ ก็จะติด ไม่ให้พระขยับ ติดสกอตเทปใส่ไว้ไม่ให้พระขยับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันฮะ พระอะไร นี่ฮะ เห็นไหม เป็นพระภูปอนะฮะ ภูปอ ปี35นะฮะ ครั้งก่อนผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะฮะ แต่องค์พระองค์นั้น จะไม่สวยเท่า องค์นี้ องค์นี้จะสวยนะฮะ เป็นบล็อกนะ บล็อกไม่นิยมนะฮะ ปี35ซึ่งออกวัดที่ออกที่วัดบ้านคำเม็กนะฮะ ก็อักขระอะไรก็ตัวหนังสือ ด้านหลังนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเหมือนกันหมด แต่ บล็อกข้างหน้าข้างหลังเนี่ยคนละอย่างกันเลยนะ กับบล็อกนิยมนะ อันนี้บล็อกไม่นิยมนะ องค์ที่เห็นอยู่นี่คือบล็อกไม่นิยมนะ แท้นะฮะแท้บางคนบอกว่าไม่แท้นะแท้องค์นี้แท้นะ ได้ผ่านการปลุกเสกมานะฮะแต่ไม่ได้ออกที่วัดนะไม่ได้ออกวัดที่พระภูปอโดยตรงนะฮะ คนละวาระคนละพิธีปลุกเสกกันเลยนะฮะกับบล็อกนิยม เดี๋ยวผมจะหยิบบล็อกนิยมให้ดูนะ จะได้เปรียบเทียบกันนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งครับ นี่นะฮะ นี่คือบล็อกนิยมนะฮะนี่คือบล็อกนิยมนะฮะ ตรงนี้จะห่อสองชั้นนะห่อเก็บไว้สองชั้น นี่คือบล็อกนิยมนะฮะ นี่คือบล็อกนิยมนะครับ ส่วนนี้คือบล็อกไม่นิยม ออกคนละพิธีกันเลยออกคนละวัดออกคนละพิธีกันเลยฮะ เหรียญแรกเนี่ยเหรียญบล็อกนิยมเนี่ยก็คือเหรียญนี้ ออกในปีพ.ศ. 2535จริงฮะ ปลูกเสกขึ้นปลูกเสกในวันวิสาขบูชานะฮะเหรียญนี้นะฮะ ส่วนเหรียญนี้เนี่ยไม่ใช่นะฮะ แต่เป็นองค์แท้เหมือนกันนะฮะ นี่ฮะดูความแตกต่าง คลิปก่อนผมก็เคยรีวิวทั้งสองเหรียญเปรียบเทียบกันแล้วนะฮะ ดูความแตกต่างเห็นได้ชัดมากเลยนะ ถึงแม้ว่าตัวอักษรตัวอักขระเนี่ยจะเขียนเหมือนกันนะฮะแต่อักษรแล้วก็คนละแบบกันเลยนะฮะ องค์แรกฮะอย่างเช่นปีพศนะ ปีพศเนี่ยองค์แรกองค์นี้นะฮะองค์นี้จะ หนานะฮะ หนา เส้นสายจะหนาอันนี้จะบางนะปีพ.ศ. 2535นะ แล้วก็แขนนะ แขนจะต่างกันเลยฮะ แขนที่นอนทับอยู่นะ ที่ใช้หนุนหัวนะหนุนศีรษะนะ ก็คนละอย่างกันเลยนะฮะ อันนี้ปี35บล็อกนิยมนะฮะ นี่ข้างหลังฮะ ข้างหลังก็จะเห็นเป็นนะฮะ มีกาบหมากด้วยนะฮะ มีกาบหมากด้วยนะฮะ ส่วนข้างหลังตรงนี้ก็ เขียนเหมือนกันนะฮะแต่ไม่มีลายกาบหมากลายกาบหมากตรงไหนก็เนี่ยเป็นเส้นขนๆตัวเนี้ย นะคมๆนะฮะทั่วบริเวณทั้งหมดเลย นะครับ ส่วนองค์นี้จะไม่มีนะฮะ ขนาดของเหรียญก็จะ ใกล้เคียงกันมากฮะแทบจะว่าเท่ากันก็ได้ว่าได้ครับ นี่ครับ นี่ฮะขนาดของเหรียญก็เทียบกับ เหรียญบาทฮะก็ประมาณเท่านี้นะ นี่ นะ เมื่อเทียบกับเหรียญบาทนะก็ประมาณเท่านี้นะฮะ นี่ก็ อ๋อโทษทีครับ นี่ นะฮะก็ประมาณเท่านี้นะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวมาส่องกันนะครับ ผิวจะธรรมชาตินะเดี๋ยวไม่ธรรมชาติ นะ ไม่ชัดกล้องไม่โฟกัสนะ ชัดละ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ผิวพรรณนี้เดิมๆเลยฮะ ข้างหลัง อักษรข้างหลังจะ สำหรับเหรียญนี้จะอักษรข้างหลังจะ สภาพใช้นะฮะสภาพใช้ก่อนไปเลี่ยมพลาสติกมา โดยรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์คำว่าสวยนะฮะสำหรับองค์นี้นะฮะ ส่วนบล็อกนิยมเหรียญนี้ครับ สวยนะครับ ดูเส้นขนแมวนะฮะ อันนี้คือลายกาบหมากนะ จะเห็นลายกาบหมาก คมๆนะ ทั่วบริเวณเลยฮะ นี่คือบล็อกนิยมนะฮะจะมีแบบนี้นะครับ เหรียญเก๊ก็มีนะฮะ เช่าหาก็ระมัดระวังด้วยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะฮะบล็อกนี้นะฮะบล็อกนิยมครับ โอเคครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ